ว่าไอ้พกมันมาพอได้ดับไม้ไอ้นู้นมันดับเป็นนู่น มันได้เก็บข้าวกอง
สวัสดีครับ Changhai Channel ครับนี่ครับผู้จัดการเคครับเจ้าเจ็บหัวอยู่แล้วครับ
ผู้จัดการที่
เจ้าครับออเดอร์เล็กๆน้อยๆขึ้นหมายฟูนก็แล้วกันเซ็ตเรตตีฮอกนู่นครับเล่ครับชีวิตคนทำงาน นี่มาหนังนี่ช่วงนี้ได้พักผ่อนกันแล้วครับ นู่นจางแก้วมัดแล้วครับ เด็กจ่ายปลายโตโน่ นู่นปลายมาริโอเด็กเอาไปละแล้ว นี่ลุงมัด หนังหลับไปนอนไว้แล้วควันตังกิ้งก่อนบอง ทุกอย่าง
ผู้จัดการไม้
ผู้จัดการไม้นี่คนขับไม่โกกันควานจางกัน รับเลื้อยรับเรื่อยครับเตรียมพร้อมไปหมดแล้ว โอ้ย อยู่ดีกินดีครับอยู่ดีกินดีทุกอย่างเรียบร้อยดี ปลามาริโอครับเจ้าล้าไปดูครับดู ตุ้ม นู่นผู้จัดการเก้ครับ มาแล้วมาแล้ว
นั่น
เอาลูกเอาไปเจดีว่า
คนเดียวเลยพูดลุดเลย เฟรด
ให้มันปลาให้มันทำ
เอาแกเจดีว่าก็ตอนนั้น
นั่นตัวเลยว่าไม่ตายจริง
พูดตอนเดียวอย่างพูดลุดหรือวะโต้วะโนโต้แข็งแรงอยู่
ยาเลยวะ
โต้งงเลยโต้ยื่นไม่ปรับผู้เลยโต้ <laughs> นากับล้านครับรุ่นเดียวกัน อายุเท่ากันรุ่นเดียวกันแต่เป็นนากับล้านครับ เสื้อเกี้ยวเป็นนาเสื้อหมวงเป็นล้านครับ
น้ำเบาที่ชายบอกเลย
จับมีมกไว้อันหนึ่งคน เฮ้
นั่นเพชรข้างล่าง
นั่นหมายอะไรตีมันก่อน จับกิ่งไอ้ละนาไปจับกิ่งนาไปจับกิ่งไป เอาหยุดก่อนเอา
ตื้อนะเบาตื้อปลาพ่อ
ตื้อปลา ตื้อปลาพ่อไม่ต้องตื้อไปจับกิ่งไป
ไปได้แล้ววะปลาก็เอ็น
ทำกันเองครับ
ไม่รู้
งานครอบครัว
ยืมของตามัดก่อน
จับกิ่งเอง ทำกันเองนี่ครับ
ผู้
จัดการเกเจ้ามาจะว่ามาแล้วครับนุกก็หัวกวับวับแล้ว <laughs> ผู้จัดการเกรถแมคโครขับเองออกหลอขับเอง อ๋อทำอะไรย่างครับเนี่ยครับคือพวกเรา หนึ่งคน สามารถทำได้ถึง3-4 อย่างครับจ่ายคนน้อยแต่คุณภาพมันสูงครับนะครับ คนน้อยแต่คุณภาพมันสูงครับ ไอ้โน่วัยรุ่นสองรำครับ วัยรุ่นสองรำ ทำเล่น เล่นไปนั่นไปครับ <laughs> ละวันเตียวสองเตียว ฝึกเล่นเอาทีง่ายๆ ครับ แล้วก็เนี่ยครับ มาให้อยู่ชินกับงาน มาให้อยู่ชินกับแปลงไม้ ให้รู้วิถีชีวิตการปรับตัว ว่าอยู่กันแบบไหนครับ นะครับ เห็นไหม เห็นไหม ให้ฝึกให้มันเดินเชียเดินโซ่ ถ้าพันต้นไม้แบบนี้ มึงไม่จะไปปลดให้มันถอยมา แล้วบอกมัน ให้มันเดินไปไหนป่ะนั้น นั่นเดี๋ยวมันยับล้อไม้บ้านนั้น นั่น นั่นหน่อย เอ้ย ล้อเพื่อน ปลาทราย โอ้ นั่นมันมากว่าแล้ว ล้อมา ฮะ ใช่ไหม ต่อยไปต่อยกัน ล้อหน่อยๆ มา
แบบว่าเข้า แบบว่าแป๊กขาด
เออ ผ่าเดิน
ไม่แช่น้ำไม่ได้คืน
ดู ปังปามี่เอาเร็ว เห็นลังข้าวๆ อยู่
มา ว่าก็ขึ้นไปแล้ว ลุด ได้ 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 ได้
ทำไมจะมัดแช่น้ำนี่ แช่น้ำ เดี๋ยวมันแข็งนี่ไง
อยู่ใต้ต้องหัดเป็นครูรำกันจ้า เออ ยิกมา ยิกมา เออ ยิกมา หัดมันเป็นครูรำกัน เป็นเลียงผากัน แค่นี้ต้องมีหน้าผา มันต้องปีนเขาขึ้นเขาลงเขาเป็น รู้ เออ เออ คอยไปนั่น ยิกไปเรื่อย ยิกมา อุ้ย ลงได้ ยิกมา อุ้ย เออ ไป อุ้ย ทำการลงมา เออ เออ เนี่ยเลียงผา จำไว้ลูก <laughs> เออ นี่บายับล้ออย่างนั้นนะ ถ้าตัวอะไรมา เอาได้ลูก ไอ้บ่าวนี่เดี๋ยวใจ อ๋อ ไม่ อ๋อ นั่น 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 ได้ ไป เลย ย้ายตู้ มึงนี่ปอนี้ตั้งยาว ยาวห้ามาชนกูนะ ไป ปล่อยไปเล่นไปเลย ปล่อยไปเล่นแต่มัน อยู่ครับ อยู่ ทุกเชือกยังอยู่ครับ โอ้ คุย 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 สิ้นเดือนนี้ก็รีบทยอยมารวมกันแล้วช้างครับ จากระนอง จากทุกที่ครับ เดินตลาดแล้วครับ ความพร้อมมีเต็มร้อยแล้วครับ ตอนนี้ครับ ตลาดก็มีทุกวันครับลูกค้าครับ แต่ว่าไม่อยากเดินก็คือสร้างโปรแกรมเพิ่ม 10 รายครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้ก็ตามเป้าครับ ก็เรียกทำเดินตลาดแล้วครับ ไม้ก็ทำเรื่อยๆ เล่นๆ แบบนี้ครับ ในครอบครัวครับ ฝึกช้างลากไม้ ฝึกช้างเหมากล้ามเนื้อครับ ฝึกความอดทน <coughs> ช้างลากไม้ครับ ช้างที่ผูกอยู่กับหลัก สุขภาพแตกต่างกันครับ เหมือนกับคน แค่ว่ากินนอน กินนอน ไม่ออกกำลังกาย ไม่ได้ทำงาน ก็อ้วนครับนะครับ แต่ว่าสุขภาพนะครับ ร่างกายเลย ความแข็งแรงมันคนละอย่างครับ คนที่ว่าเล่นฟิตเนสกับนอนกินอยู่กับที่ครับ อ้วนจริงครับ แต่ภาษาใต้เรียกว่าอ้วนแบบพลงๆ ครับ นะครับ
อันนี้มา มา มา
ระบบหายใจ โรคภัยไข้เจ็บ มันคนละแบบกันครับ คนที่ทำงานได้ออกเหงื่อกับช้างก็เช่นกันครับ
โต
ตัวไป
เอาเองนะ ไม่ได้
เดี๋ยวขี้ออกงาน ขี้เองาน พอนี้ถึงขี้ได้ แต่ไว้ได้พาทำงานไม่ได้อ่ะ พอขี้ออกงานเนี่ย น้องแง่นะนี่คือ ขี้เหลาเขาอายุอาชีพอัน วัยรุ่นสองรำ วัยรุ่นสองรำ
วัยรุ่นสองขี้
เอ๊ะ
โอ้ย นี่แล้วนะ โตนะ เดี๋ยวกว่าไปกว่าแล้วเลย เออ หันไปนี่ก่อน ไม่การไม่กว่า
เละมานี่แรงกว่าโตโน่ลาวอัน วิ่งกันเนี่ยนู้ วิ่งกัน พอนี้ถึงยับที่ทำหน้าฮือกักฮือกัก ยกงาใช่อัน ตีแล้วเนาะ ทำไรก็ยังไม่คนนั้นตี ตีครึ่งชั่วโมงเหลือ ต่อรองนะก่อน โด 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 บอลนุ่มมาแล้ว โด โด ปังปามี เทอร์โบ
เอาเหยียบเลยตี
เบรกนี่ เอาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แลต้นแกนัดปะ แลต้นแกที่ว่าเล็กๆ นะ อย่าเอาต้นแกว่าไม้ติดสอดบนสอดล่าง เดี๋ยวช้างไม่ออก ทีหลังช้างเชื่อนี่ใช่ ทำแล้วต้องทำให้ได้ ทำให้ลื่น ทำให้ง่าย ถึงขนาดนี้ โอ้ย แรงกว่านี้นัดเนียน ปล้ำไว้รักตัว นี่เอาว่าจอย เท่าไรก็ไม่ขาย ช้างแกมาเลี้ยงเองทำเอง ว่างที่ได้ทุกวันนี้ โอ้ย ตีเคียนกับหมอกหวายไม้เรียว เนี่ยครับ สิ่งที่ทำให้ช้างได้นิสัยดี เพราะที่อื่นไม่มีไม้เรียวครับ มีแต่ขอกับหอก มีแต่แทงอย่างเดียว ไม่ได้ครับ ไม้เรียวนี่คือตีได้ ตีสอนไปวันๆ ได้นะครับ ตีให้เห็นเนี่ยแบบนี้พวกเรา แกช้างได้ดีก็เพราะไม้เรียวเนี่ยครับ เด็กได้ดีก็เพราะไม้เรียวเนี่ยครับ เพราะกันมายมนี่แหละ ดื้อก็ตี ผิดก็ตี สอน หอกก็บอกแล้วถือ แต่ว่าช้างน้องไม่มีแผลเลยครับ ของที่มาช้างให้ครับ สอนกับหมอกหวายครับ หอกถือถ้าเหนือบ่ากว่าแรงก็ต้องดอกสักดอกสองดอกครับ แต่ว่าไม่ถึง ไม่มีความจำเป็นที่ว่าต้องลงไม้ลงมือถึงขนาดนั้นครับ เด็กละได้ แลได้ แต่เราก็ไม่เชื่อครับ เพราะว่าต้องอยู่ในสายตาครับ เพราะช้างเปลี่ยนแค่วันเดียวครับ นิสัยครับ ตอนแรกอะไรโตโน่ตา โอ้ย แขวนไปพูดตัวนู้นแล้ว ไม่พลัดใจเพื่อนอะไรแขวนเด้อ พามีลา เอามายุดรัด
ไม่รู้ว่าเสียอะไร ผมไม่รู้
เคยว่าเร็วช้างบรรลุวันนี้ครับ แต่ว่าเนี่ยฝึกแบบนี้ครับ พ่อเฒ่า พ่อสอนมาแบบนี้ครับ แกบอกว่าทำเรื่อยๆ แบบนี้ ช้างก็ไม่เหนื่อย งานก็ไม่ผิด ช้างก็ไม่เจ็บครับ เนี่ยครับ ลากแบบนี้ครับ ไป ควาญกิ่งไป เอาลากเอง ควาญกิ่งเอง นักเลงพอ ควาญกิ่งเลย ดู ไม่รอแล้ว พ่อสอน พ่อบอกไว้ พ่อเพิ่งมาพักก่อนโควิดนี่ครับ ปกติคือจะมาอยู่ช่วยดูให้ตลอด สอนให้ช้างดี สอนให้ควาญเข้าใจ เอาช้าง แต่ว่าช้างลงเนินลงควนมากก็ ไม่ต้องให้วิ่ง ครับไม่ต้องให้พาไม้วิ่งเพราะว่าไม้ยิกก็เล็กๆก็ขี้คอก้อนครับแล้วก็เกี่ยวตะข้อให้ออกข้างซ้ายข้างขวาแล้วบอกว่าแพ้ พอไม้ลงสุด ช้างก็ลงเป็นขั้นบันไดเอาลากไม่เหนื่อยครับนะครับ แกพาวิ่งเหมือนปามี่อันคือบอกตรงว่าถ้าไม่เข้าใจใจคือพังหมดครับนะครับ บ้าล่อมั่งบ้าขวกมั่งเล็บมั่งครับนะครับเพราะงั้นปุ๊บเราต้องใกล้ชิดครับต้องค่อยๆซ่อนครับ พยายามให้ช้าลงกับพังปามี่ครับ ทุกคนมองว่าลาร้อยครับแต่ว่าช้างเหนื่อยครับนะครับช้างเหนื่อยแล้วก็เจ็บครับนะครับถ้าไม่เข้าใจก็คือ มาแล้วครับมาแล้วครับ ดูครับเด็กฝึกลากครับ เด็กฝึกลากน้องช้างก็ไม่ควานก็ไม่ดูครับมาแล้ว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 ครับปลายโตโน่ครับโอ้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 เห่ายุดเลย พื้นฐานดีครับยอมรับว่าพื้นฐานดีมาก
ถอย ถอยถอยถอยนะถอยยกยกถอยถอย ถอยถอยยกยกยก
ให้คุยยกให้คุยยก โอ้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 ยหนังยกโอ้โอ้โอ้หนังแล้ว เลิก <laughs> เอายกมา ดูครับต้องคอยเป็นคอยไปแบบนี้ครับ ดูครับ ดูครับทำครับโอ้โอ้ลากกุ้มต้องลาต้องกุ้มเลยนะก็เขาว้า ว่างก่อนว่างได้ว่างได้ก่อนอย่ามันนักแรง ติดไปนะไป นั่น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 อันนั้นนั่นที่ไม้ที่ติด ไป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 ดูไป โอ้เก่งไว้เบาเก่งไว้เบา เก่งไว้เบา
เอา
ให้มันพอวันลาตักจวงยุดผัก มาจะได้ผักไปต่อ อย่าให้มันเดี๋ยวดุดันเดี๋ยวละมั่วตัวเดี๋ยวไปจนนวลจนนี่เดี๋ยวรำเดี๋ยวแท้ไม่ได้ โน่อะไรนะพี่เบิ้ม ว่างที่ได้ดีครับ ยากกว่านี่แล้วเลยนุ้ยตัว กับเครื่องก็กลัว ก็ไม่โกก็กลัว ว่าได้ตินในนี้ไม่เลยมาถึง ไม่เรียนก็คือช้างนะครับยังไม่ใช่ว่าเด็กตีช้างมั่วนะครับนี่คือตีตีก็คือช้างมั่วแล้วเขาจะเชื่อควานประจำเขาถึงดุไม่ดุดนไม่ดนกับเขาจะออกลูกดื้อเขาไม่ทำง่ายแต่เขารู้ครับก็เลยเอาไม้ไหว้เคาะครับนะครับ ไม้ไหว้เคาะ ไม่ใช่ว่าตีจนว่านักแน่นอย่างทุดแรงครับไม้ไหว้เคาะ ดูครับ นี่ควาญตัวจริงนั่งลุ้นอยู่ครับ หมาไม่ยอมกิน ไม่เอาเจี๊ยบจับคางอยู่ครับ จับคางลุ้นช้างครับ ดูครับ ต้องสายตาต้องอยู่ในเหตุการณ์อยู่เลยครับ กลัวช้างจะดื้อ กลัวช้างอ่านสายตาช้างครับ เอาลูก เอา นู่นมาแล้ว หลาว อ้าว นก
ว่ามาเนี่ย
มาลูกมา ครับ ทำเล่นกันเนี่ยวันๆ ครับ แต่ว่าได้การได้งานครับ ดูครับ ไม้เต็มหมดเลยครับ ไปลูกว่าไป น้องเข้าแล้ว
เชิง
เชิง เชิง โอ้ เชิง เก่ง เก่งครับลูก โอ้ มึงอย่าแตะกู ไอ้โต้ เอา เดินไม่เห็นคนแล้ว เดินชนกูเฉย หวันนกมึงกี่กะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว นู่น เห่า เห่า ไอ้หยุด ค่อยไป ใช้ถอยมาปลด คออย่าเกี่ยวกันนะคอ เดี๋ยวช้างล่อ พอช้างล่อถูกโซ่แล้ว เดี๋ยวเป็นแผล ข้างบ่า ข้างบ่า แกข้างขา คืออย่าไป เดี๋ยวไม่เป็นแผลช้าง ทำไม่รู้เรื่อง
น้ำมันหลายบาทเองนะ พี่ทิ้งเลย
ทำต้องพินิจพิจารณา ยกไป ยก เอ้า ยก พอมันถูกจังหวะแล้ว ฉุกมันหน่อยๆ ยก เอ้า เอา ยก เอา ยก เอา ยก นั่นแหละ ถูกแล้ว ยกไปเลย ฉุกไปเลย เอ้า ยก ยก อุ้ย เอ้า ยก เอ้า หนัก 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 ยก ยก เอ้า ยก เอ้า หนัก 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 อันนี้ ยก เอ้า ไม่รู้จังหวะ ว่ายก นั่นแหละ นั่นแหละ พอมึงทำให้ยาก ถึงพอช้างทำไม่ได้ ทีนี้มันที่ได้ใจ ยก อุ้ย จำได้แล้ว ได้แล้ว พอ พอกันช้างกับคน คุกกันสองอย่างผม ทีเดียวไปกันพร้อมกันเลย ไปลูกไป
ปีหวาแล้ว ปีหวาแล้วนะ
ปีหวาแล้ว ยังได้อยู่แค่ ป.2 เลย เพื่อนได้ ป.6 แล้ว ไปเรื่อยๆ ไม่พรือ เด็กมันขยันนี่ครับ ไม่งั้นเขาที่เรียกเขวดนะ <laughs> อายครับ เมื่อก่อนสมัยเด็กๆ นี่ชื่อเขวดได้ก็ว่าเพราะครับ แต่ว่าพอเป็นหนุ่มเข้า 15 16 17 18 ทีนี้มันยับอายครับ ชื่อเขวดครับ แต่ต้องภูมิใจเป็นชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ครับ <laughs> พี่เขวด <laughs> ทำ หนุกไปแล่นไป ทำไมได้เอ็ม ทำไมได้อะ มึงละ มึงที่ละทีรถ 10 ล้อเลย เว้นไม้นู่นแยงมั่วหมดแล้ว มึงเอามาทีสองตอนลง สองตอนลงนี่ อ๋อ เออ เข้าใจ รู้เรื่อง รู้เรื่อง เดี๋ยวไม่ต้องคุยแล้วกันไง เพื่อนตอน เนี่ยเด็กตอนไหน เอาโซ่ติด เอาคุย เอาเข้าใจ เอารู้เรื่อง เอาคุย เอาคุย เอา <laughs> เช้าๆ ครับ ขึ้นไม่กลัวแล้วป๋าต้ม ทำได้เป้ คนน้อย แต่ว่าคุณภาพมันมาก เอามาแล้วครับ คนหนึ่งครับ มือบ้องครับ น้องบอย น้องบอย ยกล้อ ยกล้อ แวว นั่น นั่นนะ ตั้งมั่น ตั้งมั่น ไม่มีความกลัวครับ หมกยกควักมันเพื่อหนิงกึบ ป๋าต้มครับ ป๋าต้ม ได้หมด โอเคครับ เช้าๆ สนุกสนานกับการทำงานครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.